สบายดีทีไรเอ้ยนำถิบปลาตุวสบายดีแต่ว่าเนี่ยเมนูผัดอายมันนี้แห่งกระเตกกินโทรศัพท์กันยังอายสบายดีตอนสวยแล้วพี่น้องเดินบุบเป็นตอนเศร้าเลยสิบเอ็ดสิบสองโมงพาพาการมากินเฟอร์ฮานเก่าเจ้าเดิมเฟอร์น้ำตกแทบบันเดย์เดี๋ยวน้องโกมพี่ได้ชมเจ้า เล่นแล้วถ่ายวีดีโออยู่ลูกปวยะน้อกปวยะแม่โดยปวยะเราบอกกินยาให้จะเป็ให้มันอยากกินค่ะอยากกินขนมอะแนยมันอยากงับตัวอะไรลูกตนี้เนาะเนาะอะเอาตัวไรอันนี้อันนี้อันนี้เอาห้ยชาเขาปะ กุงแม่ป้าใส่ของข่อยดิ่ะค่ะใส่ของข่อยตาของออกเสร็หแ้ี่นนี่เราตีนี่เาีกําลังพุงผมเจากําลังโปร่งหมักอย่างไรก็พุงเอาเพ็ดๆสดๆนัวๆจัดไปสว่วง วี่ไม่่แม่ดแก่ได้กะ่ม่อมม่ยอเขาเปียกน้ำตกเด้อพี่น้องเดินี่เด้อมีเขาเปียกน้ำตกกับเฟน้ำตกมีเฟไก่แล้วก็เฟินงูพอหอยกินนะนะเขาเปียกน้ำตกเฟินน้ำเขาเปียกน้ำตกงู เออเนี่ยพน้อมาเหนือด้อมาด้อมาได้มาเลยมาด้อมาด้อมาแล้วเขาเปียกน้ำตกงัวพี่น้อง แ่บ่เยบอกประบแซแสบแล้วแ่บแล้วมีเครื่องในบมแล้วมามาปรุงกันเลยมานาวจัดไป คลายน้ำตาลออเคเลยคนเน่ยไปไันปทา,ายสังนึ่น้ำตาลไขาไขลไข่ไออกเออเดี๋ยวผมจะอเออผมปุงนะครับพี่คู่ ว้ยเจ้เบอบเห็นบอสพี่ทางจับโทรศัพท์ทางไายเจ้าเบิร์เจ้าเบิร์มาเดินมาเดินมาเดินพ่ยา

นี่ทำไมไม่ร้องบ้างออกมาเหมือนเขาแล้วเดินมาไล่อะแม่จะขายลูกเชียบกินนะเขียนบอกขายลูกปัดไหมขายลูกปัดไหมอุ้ยไหนเนี่ยนี่ต้นอะไรเนี่ยนี่ต้นอะไรเนี่ย

มีเอ้ยรอบนั้นบไ้ใส่ถุงอกป้องไสกิ่้อวาถงจะกินเฟอร์แล้วพราเห็นหมักหม่วงเราพราว่าคอปันน้ำเาหอมเยู่นะ เท่าไรเท่าไรหาครับอันนั้นจะได้กี่ตัวกันเั้ะ ไปอยู่บริเัทเาพี่น้องเอ้ยมาดูการปลูกฝังอยากได้กับปลูกเอาคี่เพิ่นว่าแหละคือเฮากับอยากได้เนาะอไปลอเบิ่งก่อน,น้างเพื่อนเลย้างหัว่อยเลยนี่ ไม่ต้นยงไงนหอต้นมามะก,กอก้นมะก,กรอ่อยากได้ต้นมะก,กอกนี่ต้นมันยังเปน่ฮะลองก้องจะแทะเ่าวะวัน้ว่าลองกล้องคุณเจ้าหืมขามก็ม mất cuộc gắng Sư vấn a pang pang sưu, và và sưu và và này a pang pang Black ngăn đi hoặc muốn tay chung không chung tay mặt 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 này này mặt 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 พี่น้องออกมากบริเสียเถี่ยวนะเจา้าคืนเบิ่งนคอยได้ยังไงเมื่อปลูกมันยังเกาะใบเตยไก่ใบอะนะใบยังเกาะจากใบยังใบชะพูต้นมะขามต้นอะไระต้นคูนจีนต้นโอ้อยต้นกล้วยเมืเ่อเนยมากกระท้อนคอยน้ำกรลาลหนึ่ง <c oughs> มังเนน่อย่งต้นเดียวด้วยสุดดดีหาก,กเป็นปีนี้กับปีหลังปีนี้ หืมหืมสิบหน่วยลอดีแล้วพูดดอกๆอยู่พูดลุ่มพูอันนี้มักม่วงต้องคอยขอซื้อน้ำผลเลนที่เจ้ากำลังสิพากันไปนะเฮือนนอกไปลงไปลุ่มพูซื้ไปเฮือนป้าสิไปหาขอขาขาใหญ่นะขาน้อยนะเฮือนน่ะมียุบกระลายจะบักขาใหญ่เขายังบ่มีสุดกอดเราก็หายเลยได้ติดติดก้อนหนึ่งแต่ว่ายังบ่มใหญ่แค่ว่าก้อนใหญ่ก็สิ่ทราบกองมาเห็ดแนวซะดอก อันนี้กอมันยังน้อยก็เลยบอกสภาปัญญาบัญตายคือว่าสิไปคอแล้วอีกกอจากสองสามยอดใหญ่นี่นะไปฟังให้มันได้สองสามกอะนะเวลาไปมัปนออกมาก็ได้สองสามกอแล้วมันใหญ่เราจึงแบ่งเอาหมานืนนี่ขาน้อยเราไปยเพราะขาน้อยมันเต็มอย,อยู่ขอบแบกงอกมาก็ได้คิดแปดกอเลยอ้เดืหลายอย่างเลยมนันนี่ดูดูมันนี่ดูอืเม่อได้คิดคาดจหวากันเนะาะมัอได้ดูกับเอา เอาเมาือปลูกจอดรหลดยกซื้อมนมให้ดูคฮะกันแล้วเอาเฮ้ยจะเห็นจังเฮ้ยวิ่งเ่อน้า็นนมข้า้า้าลายก้อแล้วค่วนอนขกาสิ้นไข่ก็ล,ลายแล้วพยายามปลูกแนวกินนะต้นหู ผักบอบผักบัวผักหอมผักหอมไปจังสัานะถุงเจ้าแม่แก๊สนะแม่แก๊กไงแม่ก็จะให้พวกคนป่าติดหลอายห่ตะเป็นนี่ยนะเฮ็ดเป็นนี่ยนะเป็นคือโอใหญ่ใหญ่แนี้นะเราจะเอากินใส่แล้วก็จะปลูกผสมผสมไปกินเองโีซั้ยถุงเจ้าเบุ้งในีก้อนหนไม้นอกทรายนี่อ้าหน่ไม้อย่นี่นะดินมันบ่มีอะไรเหงามันบ่มีขี้ดินลายแล้วมันออกสักนี่ถุงเจ้าเอ้ยตะมูตะมูอยู่บุ้ง้ะฮะพอได้แกงเนะอันี่ กินซูงเพียงไรแล้วเขาจะพาไปเบิร์กยงไงน้ำไม้บงหวานนี่น้ำไม้บงหวานกำลังขึ้นสลบอยู่นี่น,นอนแนงมันงามแบบนี้ถึงเจ้าน้ำไม้บงหวานได้อันนี้เด้ออือน,นี่นี่เห็นน้ำไม้บงหวานนี่นี่อันนี้น้ำไม้บงหวานนะพี่น้องเด้องามงามมึงเลยฟองซ้ำยอดกำลังขึ้นเหงาอันนี่ยก,กำลังขึ้น ทำไมบงวานอันนี่แกงเลยบ่ต้องต้มพี่น้องนี่ทางเห็นไหมนี่ทำไมบงหวานเดี๋ยวมันกระแรงลังขึ้นแต็มน้ามาครับศิบกุดเอาขาได้พี่น้องนี่ลยขา,าเลยนะน,น,น,นี่ต้นขามันแม่นขาใหญ่บล่ล่ะขาใหญ่หรือขาโน้อยลยคุดว่าต้องขาใหญ่เลยเนาะลำใหญ่ขุดเอากระเด้่องุนใจเด้อ มัตายมาอือนกันเอาอันนี้มันตายมาอือเบ้วนน้ำตายมือแถวนี้สขุดอะไรไอ,อ้มันบวนน้ำตายมื่อสุดเจ้า

พอเลยผมเองะผมนาก็กะตายเป็นไงเลยขึ้นขาโนเลยเบิ่งกับขึ้นขาหญ่นะเบิ่งนี่ขึ้นขาล้ว ก็เาไปเี่นว่น้องไหนไปโอ้โ่เมือมือมือเ้ยต่นกต่นเ่ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้่น้องเออเป็นกำลังใจให้ข่อยเหตุคลิปต่อไป